ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้รับควัน จะอยู่ตามพื้นที่ทั่วไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ถ้าใครลงไปใต้ดินอ่ะถ้ามี ไปตรวจไปอะไรนะ มันก็จะมีตัวเนี้ยอันนี้ก็คือ จับความร้อน มันจะลักษณะประมาณนี้แหละ อันเนี้ย จับควัน พอ มีเหตุเพลิงไหม้เข้ามา สมมติมีควันไฟมีความร้อนเนี่ยไอ้อุปกรณ์เนี้ยมันก็จะทำหน้าที่แจ้งเข้าไปที่ห้องควบคุมที่พวกผมอยู่ เวลามีเหตุเพลิงไหม้อะไรนะที่ พอรับสัญญาณมาปุ๊บพวกผมก็จะออกไปตรวจสอบหรือให้พวกเราอ่ะดู ส่วนการทำงานของมันเนี่ยมันจะเห็นมันจะมีไฟกระพริบมีอะไรพวกเนี้ย คือถ้า ส่วนใหญ่ของเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่ามันเป็น ไม่เกิดเหตุจริงอ่ะ ถ้ามันมี สัญญาณแจ้งไปแล้วพวก ทางบกบให้เราไปดูไปอะไรประมาณเนี้ย เราก็ฟังให้ดีว่าอยู่จุดไหนอะไรยังไง อย่างเช่น โถงอาคาร7หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็เดินดูหัวพวกนี้แหละถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจสอบแล้วมัน ไม่มีควันไม่มีความร้อนไม่มีอะไรพวกเนี้ยก็แสดงว่ามัน ไม่มีเหตุเพลิงไหม้แหละแต่มันอาจจะเป็นพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปที่ตัวจับเนี้ยจับควันเนี่ย ส่วนเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นหัวไหนที่มันจับควัน ให้ดูที่ไฟที่มันกระพริบเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นหัวนี้จริงอ่ะมันจะแดงค้าง เนี่ยที่มันกระพริบเนี่ยมันจะค้างเลย ให้เราดู แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนแล้วว่าเราจะไปจุดไหนฟังบก.ดีๆอ่ะ ไปดูว่าเอ้ยถ้ามันไม่มีควันไม่มีอะไรนะแสดงว่ามันไม่ใช่เพลิงไหม้จริงอ่ะ ให้ไปดูไฟตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่มันจะมีตัวนี้ตรงนี้มันจะเห็นน้อย ส่วนใหญ่จะอยู่พวกใต้ดินเนี่ยใต้ดินจะเป็นตัวนี้จับความร้อน ส่วนถ้าสมมุติว่า พอมัน มีเหตุเพลิงไหม้มาควันความร้อนมาแล้วแจ้งไปที่ห้องควบคุม ระบบมันจะทำการหน่วงเวลาก็คือพอไอเนี่ยแจ้งไปใช่ไหมหน่วงไป5นาที5นาทีให้พวกเราได้ตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นเพลิงไหม้จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเพลิงไหม้จริงก็ ทำการดับ ก็อุปกรณ์ ดับ เสร็จพอถึง5นาที ถ้าสมมุติว่า เราดับไม่ได้เราก็ปล่อยให้มันเป็นตามระบบไปอุปกรณ์พวกเนี้ยที่มันเป็น อุปกรณ์แจ้งเหตุภายในอาคารพวกเนี้ยมันก็จะทำงานหลังจาก5นาที หน้าตาก็จะมีประมาณเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ก็จะมีแค่เสียง จะเป็นเสียงกิ่งเสียงอะไรพวกเนี้ย แต่หน้าตาสองอย่างเนี้ยมันจะต่างไปหน่อยมันก็คือมันจะมีไฟ สีแดงกระพริบไฟสีฟ้าสีเนี้ยกระพริบแล้วมีลำโพงด้วยคือมีทั้งเสียงทั้งแสง ประโยชน์ อันเนี้ย ประโยชน์มันจะน้อยกว่าพวกนี้หน่อย ไอเนี้ย มีทั้งเสียงทั้งแสงเวลาที่เราเข้าไปในอาคารเราจะสังเกตว่า มันจะติดตามประตู ทางประตูหนีไฟ ประโยชน์ก็คือ เวลามันมีควันมีอะไรพวกเนี้ยถ้ามันเพลิงไหม้นะตามสถานที่ต่างๆอะ พวกห้างพวกอะไรมันก็มีเหมือนกันหมดเลยเนี่ย ถ้าเราเห็นถ้าเราจะเอาชีวิตรอดแบบเนี้ย ก็ให้เรามองคันต่ำแล้วก็ดูพวกเนี้ยมันจะติดอยู่ตาม ทางออกประตูหนีไฟก็ให้เราไปในทิศทาง ที่ มันมีแสงพวกนี้แจ้งเนี่ย คือถ้ามันมีควันจริงๆอ่ะเราแทบจะมองเห็นทางหรืออะไรที่มันลำบากใช่ไหมแต่ถ้าเรามีแสงที่มันนำทางอ่ะมันก็จะไปง่าย เนี่ยมันก็จะมีแสงแจ้งเตือนแบบนี้มีทั้งเสียงมีทั้งแสง ให้เรารู้ว่ามันมีเหตุ อันนี้มันจะทำงานหลังจากที่อันนี้รับควันรับ ความร้อนไปแล้วอันนี้ก็จะผ่านมา5 นาทีจะเป็นตัวนี้ เสร็จ อุปกรณ์ข้างล่าง จะทำงานคล้ายๆกับไอ้สองตัวนี้แหละแต่จะต่างกันคือเราต้องเป็นคนใช้งาน สมมติว่าเราเจอเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ เราก็ดึงตัวนี้ก่อนก็ได้ ดึงเสร็จแล้วก็ไปเอา เนี่ยการทำงานนะ อันเนี้ยก็ดึงลง มันจะบอกอยู่แหละมันน่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่มั้งการใช้งานเนี่ยมันก็จะมี ไอ้ที่เขาบอกอยู่เนี่ยว่าให้ดึงให้อะไรพวกเนี้ย การใช้งานนะขั้นตอนการใช้งานนี่ก็ดึงลง พอดึงลง มันก็จะแจ้งมาที่ห้องควบคุม เหมือนกับพวกนี้แหละว่ามีเหตุเพลิงไหม้ เสร็จเราก็ไปเอาพวกถังพวกนี้มาทำการดับ ไอ้ พอเราดึงเนี่ยมันก็จะแจ้งไปใช่ไหม พวกผมก็จะออกมาตรวจสอบเหมือนเดิมเหมือนกับพวกนี้แหละ ว่ามันมีเหตุเพลิงไหม้แต่ตอนนี้มันจะแน่นอนตรงไหนเพราะมันมีคนดึงไง อันนี้มันอาจจะเป็น ฝุ่นเป็นอะไรพวกนี้ที่มันอาจจะไม่ใช่เพลิงไหม้จริงๆแต่เนี้ยค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่ามันมีไฟไหม้จริงๆ
คือกรณีเราไปตรวจสอบแล้วเราเห็นปุ๊บเราดึงค้างไว้มันจะแจ้งเตือนห้องควบคุมใช่ไหม
ใช่
คือเราสามารถคือเราเห็นแล้วว่ามีเกิดเหตุเราก็ดึงไว้แล้วเราก็ไปเอาอุปกรณ์
ใช่ ดึงเลยดึงเลยคนอื่นเขาจะได้รับทราบ
โอเค
เสร็จ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยหน้าตาไอ้ตัว manual pull down เนี่ย
ครับ
หน้าตามันจะ มีประมาณเนี้ยแหละที่อยู่ในแบงค์เราส่วนตัวเนี้ยมันจะมีไอ้แท่งประหลอดคั่นอยู่ ก็คือ ดึงให้แท่งประหลอดตรงเนี้ยที่คั่นอยู่ตรงเนี้ยแตก มันก็จะทำการ
ดึงลง
มันก็จะทำงาน ไอ้ต่อมา ไอ้ตัวเนี้ย ใครพอสังเกตว่าเคยเห็นมั้ย สีเขียวเนี่ย เคยเห็นไหม
ก็เห็นอยู่นะ
ถ้าเคยเข้าภายในอาคารถ้าจะออกอาคารนะน่าจะเคยเห็นใช่ไหม
ใกล้ประตู ทางเข้าออก ลานกุ้ง
มีทุกที่ที่เป็นทางออกอะ ทางออกอาคารอะนะที่ถ้าเราสังเกตอะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับไอตัว access ตัว reader ตัวอ่านบัตรตัวเนี้ย การใช้งานอ่ะก็คือถ้าสมมติว่าเหตุฉุกเฉินจริงๆอะนะ เราจะออกจากอาคารใช่ไหม ถ้าเราจะออกจากอาคารนะแต่ที่เราไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมเพราะว่าบัตรเรามัน ของแบงก์เราอ่ะใช้การควบคุมได้เนี่ยสิทธิ์ access ถ้าเราไม่มีสิทธิ์เราจะออกอาคารได้ไงถ้าเราเข้าไปแล้วมันมีเหตุ อย่างเช่นเราอยากออกจากอาคารมันมีคน มันจะฆ่าเราหรือมีเพลิงไหม้มีอะไรเนี่ยแล้วระบบมันยังไม่ได้เปิดประตูออกให้เราเนี่ย
อืม
คือพูดง่ายๆคือประตูมันยังไม่ได้เปิดฟรี ประตูมันจะเปิดฟรีตอน5 นาที5 นาทีปุ๊บ ตัว เสียงตัว ตัวแสงตัวนี้มันจะทำงาน ประตูก็จะเปิดฟรี ฟรีทุกบานเลย ก็สามารถออกได้ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาแต่เราอยากออกนะถ้ามันเกิดมีเหตุแบบ
สุดวิสัย
จวนตัวจริงๆอ่ะแบบว่าเฮ้ยเราต้องเอาตัวรอดอ่ะก็ให้เราทำการกดไอ้ กระจกตัวนี้มันจะมีกระจกคั่น มันเหมือนเป็นกุญแจฉุกเฉินอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นกล่องกุญแจฉุกเฉินทางออกประตู เนี่ยมันจะมีกระจกคั่นนะ การใช้งานมันก็ ดูตรงเนี้ยมันจะมีจุดบอกว่าให้เรากดเข้าไป กดให้แตกกดป๊อกเดียวไม่บาดมือเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับกระจก safety อยู่แล้วมันมีกาวมีอะไรบังอยู่กดเข้าไป ประตูมันก็จะฟรีประตูบานนั้นนะมันจะฟรี ให้เราออกได้เปิดคือมันสามารถเปิดให้เราได้ แต่อย่าไปกดเล่นนะอันเนี้ย
มีปุ่มด้านในเหรอครับ
ไม่มีอันนี้มันเหมือนกับเป็นประตูฉุกเฉินไอ้ตัวเนี้ยก็เหมือนเป็นกุญแจแหละ
เอ็กเซอะไรแบบนี้เหมือนแบบเอ็กเซแล้วกดมันแตกปุ๊บมันก็เหมือนทำงาน
คือเอาง่ายๆเหมือนกับ
ถ้ามันแตกก็ใช้งานได้เลย
คือถ้ามันแตกประตูก็จะเปิดฟรี
อ๋อ
ให้เราออกจากอาคารได้
ไม่ใช่
เข้าใจว่ากดแตกแล้วมันจะมีปุ่มข้างใน
ไม่มีคืออันเนี้ยคือกดปุ๊บประตู เปิดเราก็ออกไป
ตัวสำคัญ
ถ้ามันเกิดเหตุนะ
เปิดละ
เหตุจวนตัวจริงๆอ่ะ
กด
มีสงสัยเพิ่มเติมไหม
มีใครสงสัยไหมเด็กใหม่สงสัยไหมไม่เข้าใจตรงไหนถามด้วยนะ
อย่างอุปกรณ์หน้าตาไม่กล้าเปิดเยอะเดี๋ยวมันรบกวน ข้างเคียง แต่มันจะเป็นแบบนี้แหละเสียงถ้าสมมติ มี เหตุให้เราต้องอพยพจริงๆอ่ะ ได้ยินเสียงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคือหนีเลยนะ ไม่ต้องไปดับต่อนะ
อืม
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ถ้าเรายังไม่ได้แบบต้องไป ให้ต้องคือพอถึงจุดเนี้ยคือต้องให้เจ้าหน้าที่ ข้างนอกมาแล้วเพราะเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ย ส่วนเสียงส่วนอะไรมันก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยประมาณนี้มันจะมี เสียงมีแสงให้เรา มันนำทางเราอะ ไปทุกที่น่าจะมีอะตามห้างตามอะไรเคยเห็นใช่ไหม การใช้งานเหมือนกันเลย การใช้งานนี่เหมือนกันเลย เอาไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนไอ้ถังพวกนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ การใช้งานเหมือนกันคือขั้นตอนการใช้งานเหมือนกันหมดเลยถังดับเพลิงอะทุกประเภท ดึงกดกดใส่อะไรพวกเนี้ยเราน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะว่าใช้งานยังไงแต่มันจะต่างกันที่ถังแต่ละประเภทมันอาจจะเอามาดับไฟอ่ะที่มันไอตัวที่มันเป็นต้นเหตุอ่ะมันอาจจะต่างกันหน่อยอย่างที่มันเป็นพวก มีกระแสไฟฟ้าพวกเนี้ยหร
สายไฟ คอมพิวเตอร์
ืออะไรพวกที่มันต่างกันอ่ะมันจะมีถังที่มันต่างชนิดแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันดับได้หมด ดับได้ทุกประเภท เราจะสังเกตเห็นแล้วมันจะมีสองแบบนี้แหละที่ใช้อยู่ในแบงก์เราเนี่ย อีกแบบหนึ่งก็เป็น CO2 แต่ตัวเนี้ยคือเราสามารถหยิบจับไปได้เลย เกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงไหนเราก็หยิบจับไปได้เลย ดับได้หมดไม่ต้องกังวลว่าจะไปดับตรงนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรือยังไง สองถังเนี่ย ส่วนการใช้งานก็ เดี๋ยวค่อยมาทวนกันอีกรอบนึง มันมีไอ้ถังดัมมี่อยู่ ถังเปล่าอะนะเดี๋ยวมาลอง
ถังดัมมี่ขาดใช่ไหมหัวหน้า
เนี่ยการใช้งานเหมือนกัน มีใครสงสัยเพิ่ม
มีใครสงสัยไหม
อยากมาลองกดดูไหม ลองมาสัมผัสดูก็ได้แต่ว่าอันนี้มันแตกแล้วเราจะไม่รู้หรอกว่า
ให้พี่สามบ้างก็ได้นะ
ก่อนมันแตกมันจะเป็นไงแต่ถ้าเราไปดูตามประตูอ่ะถ้าเราหมุนจุดไปเลยนะ เราไปลองสังเกตลอง ดูคำดูได้แต่อย่าไปกดแค่นั้นอ่ะ
มันเป็นแผ่นใสๆอ่ะ
ดูว่า ก่อนมันแตกกับหลังมันแตกอ่ะมันมีลักษณะที่มันต่างกันยังไง ส่วนไอ้พวกเนี้ย ก็มีทุกที่แหละ ภายในอาคารก็มี เดินเข้าไปในอาคารขออนุญาตเข้า อาคาร7ไปเข้าห้องน้ำ ว่างก็แวะดูมันก็อยู่ตรงโถงอะตรงทางเดินที่เราอยู่อะ พวกนี้ก็เหมือนกันอยู่ตามทางหนีไฟอะ หน้าตาประมาณนี้
อันที่สามหัวหน้าอันที่สาม โยกอันที่สาม โยกอันที่สามอันที่สาม
ไม่ มันน่าจะต้องไปคลายตรงนี้
พังซะแล้วหัวหน้ามาเล่นทีเดียวพังเลยจบแล้ว
มีประมาณนี้
ทางก็ชักฟ้าทั้งเงียบ
อืม